สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดนะ Pick Your Team นะครับ รุ่นใหม่นะ Revolution นะครับ Hobby นะ วันนี้เปิดทั้งหมด 8 กล่องเลยนะครับ เปิดทั้งหมด 8 กล่องเลย โดยที่ปีนี้นี่เขาจะเหมือนเขาจะมีลายเซ็นให้ทุกกล่องเลยใช่ไหม เออเดี๋ยวนะผมขอแกะปึ๊บ โอเค เออ มีลายเซ็นให้ทุกกล่องเลยนะครับผม แล้วก็มีเรียกว่า Kaboom เออเป็น SSP นะครับ มาให้ ลุ้นกันด้วยนะครับ เป็นใบหลักเลยแหละที่เราหากันในปีนี้นะครับ ซองแรกอุ้ย texture ซองมันเปลี่ยนเนี่ย เออ รู้สึกเหมือนซองมันเปลี่ยนไป First look นะครับผม first look นะ นี่เลยนะครับ เป็นโจนัส วาลันจูนัสเนาะ Wizards rookie มาก่อนเลยครับแซคคารีริซาเช่นะ ตัว Revolution เนี่ยผมก็จะเป็นแนวแบบวิบวับนิดนึงนะ ตัวใบ run เนี่ยจะไม่ได้เป็น เรียกว่า จะไม่ได้เป็น เฮ้ยเซ็นปะเนี่ย นั่นไง <laughs> ว่าแล้วนะครับผมมาก่อนเลยโหเปิดปุ๊บเจอเลยอย่างรวดเร็วนะ Milwaukee Bucks นะครับ ได้ไปก่อนเลยเป็น AJ Johnson นะเซ็น rookie ครับ ปีนี้เขาจะกล่องละเซ็นใช่ไหมเออกล่องละเซ็นนะเป็น AJ Johnson นะครับ ยังพูดไม่ทันจบเลยมาแล้ว Milwaukee Bucks ครับผม AJ Johnson เฮ้ยหลังๆผมได้บ่อยเนี่ย AJ Johnson เนี่ยนี่parallel เขาจะเป็นอย่างนี้นะแฟกโจนะ ตัวนี้จะไม่ได้ run นะครับ เนี่ยเขาจะมีเขียนอยู่ด้านบนนะครับ ตัว run ของ Revolution นะครับจะเป็นลายมากกว่าจะไม่ได้เป็นสีนะ เหมือนรุ่นอื่นๆนะ ตัวนี้จะเน้นเป็นแบบลายต่างๆนะครับผม ปีนี้เหมือนจะมีถึง one of one เลยใช่ไหมเดี๋ยวนะหัวเช็คอีกครั้งนะครับ เออเหมือนปีนี้ปกติเขาจะมีถึงแค่ทับ 10นะ ใช่ปีนี้มีเนี่ยไคโลนะเป็น one of one เลย เออปีนี้นี่ลุ้นยาวๆนะครับ one of one เลยนะเอจอห์นสันนี่มาทุกไลฟ์จริง
Yeah, boy.
Milwaukee Bucks ช่วงนี้ห้ามพลาดเลยนะฮอตมากครับ ตั้งแต่เซนยานิสใช่ไหมคราวที่แล้วเอเจจอห์นสันก็มา Mojo run สองใบเลย ซองที่สองนะครับผม อันนี้เซ็นออกไปแล้วใช่ไหมไม่น่าเจอแล้วโดนวานมิเชลถ้า Kaboom เก็บไปท้ายนะ Legend ครับผมน่าเป็น insert ว่าอันนี้ เออ Revolution นะ อันนี้เป็นกรุ๊ปป่ะฮาคีมโอไรจาวอนนะครับผม อ๋อแปลเมื่อกี้ไม่ใช่ insert นะ เป็น base Legend นะครับผม อันนี้ไม่ run นะ นี่เป็นกรุ๊ปนะ parallel ชื่อว่ากรุ๊ปนะครับจะไม่ run นะครับอ้าว ติดมา <laughs> ฮาคีมโอไรจาวอนนะครับผม Houston Rocket เทรยัง แล้วก็เป็นแบรนดอนมิลเลอร์ เดียรอนฟ็อกซ์ครับผม อีวิซ่าซูบาเฮ้ย อันนี้น่าจะ run แล้ว rookie ด้วยนะครับ rookie ด้วยนะ นี่น่าจะ run แล้วนะ เป็นจอห์นนี่เฟอร์ฟี่ครับผม เดี๋ยวนะ Future Flame บ้านนี้ มี die-cut อยู่ข้างหลังด้วย มี die-cut อยู่ข้างหลังด้วยนะ เดี๋ยวขอปิดไว้ก่อนนะ ตัวนี้อ๋อนี่เป็นทับ 99 นะทับ 99 นะครับ 99 จะเป็น Blue Astro เอ้ย Cosmic ดิใช่ไหมเห็นนะ 48/99 นะเป็น Cosmic นะครับ ปีแล้วผมชอบมากสีนี้ Cosmic ปีนี้มันดูทึบๆนะเนี่ยใช่ไหม ดูทึบๆนิดนึงนะ ใบ run ใบแรกของเราอันนี้เดี๋ยวนะ อ๋อ insert ที่เป็น gem อ่ะอย่างนี้เลยแล้วกันกลัวลูกบังอีกแล้วนี่ไงยานิสอเทติคอมโปครับเดี๋ยวนะผมขอ กลัวมาก เดี๋ยววันนี้วางไว้ก่อนนะ ยานิสอเทติคอมโปนี่ insert ใหม่ปีนี้ครับบังอีกแล้วนะ
Nice.
insert ใหม่ปีนี้นั่นเองครับ กล่องแรกอาจจะใช้เวลานิดนึงเนี่ยผมอาจจะขอแบบดูดีไซน์ สักหน่อยสำหรับกล่องแรกนะกล่องหลังๆก็ตัว base อะไรก็จะเร็วขึ้นนะครับผมหุ่นยานิสอีกแล้วเนี่ยบักมารัวๆรุ่นนี้จริงๆนี่คือสวยตั้งแต่ base นะ Revolution นะครับก็เปิดกันเป็นประจำรุ่นนี้ผมชอบมากนะส่วนตัวนะครับแซกเอ็ดดี้ครับผมแซกเอ็ดดี้ นะเสียวๆ เป็น J ดับครับผมจาเรนวิลเลียมนะ OKC ตัวนี้เป็น Groove นะ Groove จะไม่ได้ run นะครับ ข้างหลังมันจะมีอ๋อไม่ใช่ ซูเปอร์โนวานี่แหละ insert ครับผมแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดนะนี่ insert รุ่นนี้ อันนี้รู้สึกจะเป็น insert base นะ ใช่ใช่เป็น insert base นะครับ จะไม่ได้มี insert ที่มันจะออกเป็นแบบ Groove ได้แฟกโจได้นะครับ แล้วก็เป็น J ดับนะ J ดับธรรมดานะ เมจิกจอห์นสันนี่เป็น base นะ base Legend นะครับ run rookie อีกแล้ว ใช่ปะ นั่นไงล่ะ ขออะไรไว้ครับผมจาโคบี้วอลเตอร์นะ
Wow.
ตัวนี้เป็น Lightning นะ parallel ใหม่บ้านเนี้ยทับ175ครับผม Lightning จาโคบี้วอลเตอร์นะโตรอนโตแรปเตอร์ผม นี่โห สวยงามนะ เออ นับหนึ่งสวย เออ สวยงาม สวยงาม มาแล้วมาแล้วมาแล้วนะครับเฟร็ดแวนวีทแล้วก็เป็นแอนโทนีเอ็ดเวิร์ด เฮ้ย มันรู้สึกมันทำเดี๋ยวนะเหมือนปีไหนนะ ดีไซน์ประมาณเนี้ยคุ้นๆเลยนะครับ แอนโทนีทาวนะครับผมจาเลนจอห์นสัน rookie นะจอห์นนี่เฟอร์ฟี่มาอีกแล้วเป็น base นะครับ กรุ๊ปเป็นอู้จาริดแมคเคนครับผม ซิกเซอร์กรุ๊ปนะ แล้วก็เป็นเดวินบุ๊กเกอร์ ท่านใดอยากเพอนะ เพอได้เลยนะ แก่จาก inner นะครับ เหมือนจะ run นะ อันนี้นะครับนิโคลัสครักตันกล่องหนึ่งกี่ run นะรีโวนะครับ Legend นะครับลาลี่เบิร์ดเนี่ย run นะครับผมนั่นแหละบุ๊กลินเนตนะแคมรอนโทมัสตัวนี้น่าจะเป็น Cosmic ใช่ไหม อุ้ย run สองใบติด Cosmic อันนี้ก่อนละกันนะทำไมมันปริ้นแบบเลือนลางนิดนึงนะ 76 นะครับทับ 99 นะแคมรอนโทมัสนะครับเป็น Cosmic นี่ผมชอบนะ Cosmic นะครับ สวยงาม Cosmic เนาะ run อีกแล้ว และอันนี้ต่อเนื่อง run เลยนะครับ นี่ insert run ได้นะซูเปอร์โนวานะดีทรอยต์พิสตันครับผมลอนฮอลแลนด์ Cosmic เหมือนกันนะ นี่เป็น2/99นะครับ มาแบบต่อเนื่อง มาแบบต่อเนื่องนะโหดูดิ เนี่ยรุ่นนี้มันจะแบบวิบวับนิดนึงนะครับ จะต่างที่ลายนะ จะต่างที่ลายนะครับ มาแคมรอนโทมัสครับ กรุ๊ปเป็นเฟร็ดแวนวีดนะครับผมฮิวสตันร็อกเก็ต แล้วก็เป็น Revolution นะ รู้สึกอันนี้จะเป็น insert นะโคดี้วิลเลียมครับผมยูทาห์แจ๊สนะครับ เจสันเททัมรูปเททัมสวยนะ เออ ใช้รูปดีนะเททัมแล้วก็เป็นจอชกิดี้หมดแล้วกล่องแรกผ่านไป
3 hours later.
โอเค มาแบมมาเดบาโย จอห์นนี่เฟอร์ฟี่นะมาอีกแล้วนะเพเซอร์นะครับนี่แฟกโจนะอู้ไมล์บริดเจสนะจริงลายนี้สวยนะ ยิ่งมาใน insert ยังสวยเลยครับลายเนี้ย ตกใจนึกว่าเซนอีกนะ รุ่นนี้เซนไม่กลับด้านนะ เซนเปิดมาเจอเลยนะครับ เซนเปิดมาเจอเลยนะจอชกิดี้เอาเป็นว่าเซนผมอาจจะเปิดเลยแล้วกันนะครับ แต่ถ้าเป็น Kaboom เจอกันท้ายสุดเลย <laughs> ถ้าเป็น Kaboom เจอกันท้ายสุดเลยโอ้ยวันนี้คนดูเยอะนะ สวัสดีทั้ง 30 ท่านหนู30 พอดีเลย ที่อยู่กับเราด้วยนะครับผมหืมเขียวอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Kaboom เขียวปะเนี่ย
Oh my God!
อ๋อไม่ใช่หูตกใจ Kaboom เขียวนี่ one of one เลยนะ
You serious?
เออ Kaboom เขียว one of one นะกรูครับ rookie นะ เป็นเบเลอร์เชียสแมนครับผมบอสตันเซลติกผมเห็นสีเขียวไม่ได้เลยนึกว่า Kaboom one of one ตกใจหมดเนี่ยผมตกใจหมดซูเปอร์โนวาครับผมยานิส เออเห็นเขียวๆไม่ได้เลยลาลี่เบิร์ดเฮ้ยอะไรอ่ะเป็นปะเนี่ย เป็นนิโคลัสครักสตันครับ นี่น่าจะ run นะ เป็นซันเบิร์ดนะนี่เฮ้ยแต่รุ่นนี้ใบ run นี้เลขลางๆนิดนึงนะครับ58/75 58/75นะ เป็นนิโคลัสครักสตันนะครับซันเบิร์ดนะซันเบิร์ดทับ75นะครับ แล้วก็มาอีกแล้วรอนฮอลแลนด์ครับ rookie Revolution เนาะแล้วก็เป็นจอห์นคอลลินเนี่ยเลยเนี่ย Kaboom เขียวเนี่ยจาเดนไอวี่ดีลอนโจนส์ป่ะตัวนี้เออมองชื่อไม่เห็นอ่ะดีลอนโจนส์ rookie Groove นะผมเป็นพอลจอร์ดนะซิกเซอร์แล้วก็เป็นอู้เวมบี้ครับมีอีกใบมีอีกใบเวมบี้นะ แล้วก็เป็นเดเมียนลิลาดเนี่ย จริงรุ่นเนี้ย base ก็สวยแล้วนะครับใช่ไหม Revolution นี่สวยแต่ base นะครับ สวยแต่ base นะสกอตตี้บาร์นจาเลนกรีนทีแม็กครับผมวิทีแม็กข้า run มานี่สวยนะ จริงสวยตั้งแต่ใบนี้ละผมชอบนะแฟกโจเป็นอู้นิวยอร์กนิกส์ครับผมคาเมโลแอนโทนี
Hey, that's pretty good.
เมโลนะแฟกโจนะครับผม แล้วก็เป็นเอดีสวยอ่ะ ผมชอบอ่ะ ผมชอบรีโวอ่ะคริสพอลเจเลนเวลส์นะครับกรุ๊ปนะ เป็นคาลีมอับโดเจบาร์ legend แจ็คเอ็ดดี้ครับผม insert นะ Revolution นะครับ แล้วก็เป็นอู้นี่สตีเฟนเคอร์รี่อุ้ยสเตฟรู้สึกเหมือนแบบดู
Nice.
retro retro นิดนึงเนาะใช่ไหมเหมือนปีแบบ15-16เลยแต่เดี๋ยวให้ดูแต่กล้ามแน่นมากนะสเตฟจริงปะเนี่ย ดูดิไหล่อย่างบึกนะครับ <laughs> เออไหลอย่างแน่นนะนี่เซตแรกนะครับท่านใดลงไว้นะ มีเคอรี่ก็ต้องมีเลอบอลเนี่ยผมฟรานวากเนอร์ไลเซนอยู่ไหนนะ เดี๋ยวเสี่ยวเจอนี่รันนะ อุ้ย Lift Off ครับผมวิกเตอร์แบบบัญญามา Lift Off เป็น die cut ด้วยนะ51/75อุ้ยเหมือนปีที่แล้วเลย ปีแล้วผมก็ได้ Sunburst Wemby Lift Off แบบนี้เลย โอ้ เวมบี้ run นะเวมบี้ run นะ นี่ถ้าเป็นปีแล้วนี้แจกละ2,000 VC นะ ทุกเวมบี้ run นะครับ แล้วก็เป็นบอกดานโนวิช ยังไม่หมด มีอีกใบนะครับผมเป็นจูเลียสแรนโด โอ้เวมบี้ run เวมบี้ run นี่เพิ่งจบกล่อง2เลย นี่ผมแบ่งเซตตามนี้นะ เซต1นะมีผมสุ่มได้เลข1 4 3 6นะนี่4อันนี้4กล่องแรก6อ่ะ1กับ3อยู่นู่นนะครับ จะเป็นเซตแรกนะ จะเป็นเซตแรกนะเข้าไว้เทอร์เรนช์แชนนอนจูเนียเซนตัวเนี้ย rookie ด้วย พอดีเลยมาซองท้าย ผมกำลังห่วงอยู่เพราะรุ่นนี้มันไม่กลับด้านมานะ headband ดีลอนโฮมเหรอ ชัดเลยครับผมดีลอนโฮมนะเดนเวอร์นักเก็ต ดีลอนโฮมนะครับผม ตัวนี้หลาย ๆ ใบชอบเป็น redemption นะ เออ แต่รุ่นนี้ไม่ redem นะครับ groove ข้างหลังเป็นนาชรีดนะครับ ทิมเบอร์วูฟแล้วก็ไครีเออร์วิงนะครับ จบแล้วกล่อง2ผ่านไป กล่อง2ผ่านไปนะ
One eternity later.
ไปกันต่อครับ แต่รุ่นนี้ base สวยเออรุ่นนี้ base สวยครับ เนี่ยวิบวับวิบวับ อะไรสนใจนะ Prizm Deca นะครับเหลือ 16 spot นะ มาจับจองกันได้นะ มีกล่องอยู่อีกเพียบเลย พร้อมแจก bounty อีกเยอะเลยนะ ที่ยังไม่ออกไปนะครับอุ้ยกล่องนี้นี่เซ็ตไม่เหมือนเมื่อกี้นะ นี่ฮีมิซี่ครับพีลีแกนเนาะ ขออู้เมจิกจอห์นสันอ่ะเลเกอร์รอบนี้มาจัด นะครับ Cosmic นะ Cosmic ครับนี่ 93/99 เนาะเมจิกจอห์นสันครับ เมจิกจอห์นสันครับ Cosmic เลเกอร์รอบนี้มารัวอยู่เนี่ย อุ้ยมีอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะ มีลายๆอยู่นะจาเดนไอวี่ กอตตี้บานกรุ๊ปครับผมเป็นจามาลเมเร่นะเดนเวอร์นักเก็ต insert อู้ Showstopper บ้านเนี้ย แล้วเป็นแฟกโจนี่ไงบอกถ้า insert แล้วแฟกโจสวยมากครับแอนโทนีเอ็ดเวิร์ด แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดนะ เป็น Showstopper นะครับ โอ้โห อย่างสวย นี่แฟกโจนะครับ
Nice.
แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดผมใบมันสวยมากนะ ชอบมาก <laughs> เห็นแล้วแบบโอ้สวยจัดนะ มาคาเน่น ขอ Kaboom เลยครับ เออต้องรอดูนะ ถ้าเจอ Kaboom นะ ผมบอกไว้แต่ตอนนี้ถ้าเจอ Kaboom นะ เปิดท้ายสุดเลยนะ ขออนุญาตเก็บท้ายสุดเลยนะ Kaboom อ่ะ เออเก็บแบบหลังสุดเลยอ่ะ <laughs> ถ้าไม่เจอ Kaboom ก็ค่อยว่ากันไปต่อ inner นู้นนะครับ จะมาเอาเชสครับผม วันนี้ run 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 สีแดงอ่ะ อุ้ย Lightning สองใบ จาโคบี้วอลเตอร์ผม เมื่อกี้ Lightning ออกไปแล้วใบหนึ่ง อันนี้ใบที่ 9 นะ Lightning ออกมา 2 ใบนะครับ จาโคบี้วอลเตอร์ครับผมโตรอนโตแรปเตอร์นะ มาดีเออแล้ว Lightning คู่เลยนะ มา 2 ใบนะครับ ใบที่ 2 แล้วดูซิจะมีอีกไหมนะจาโคบี้วอลเตอร์ งามครับ ติดอีกใบ โอเคไซออนเนี่ยผมแล้วก็เป็นเจเลนบราวน์ ปึ๊บไป เพื่อเจอ Kaboom นะแง้มๆดูนะครับเลอบอนเข้าไว้ เป็นแกรี่เพย์ตันผมชอบเผยเอียง กรุ๊ปนะผมอู้เหยาหมิงนะ เหยาหมิงเหยาหมิง แล้วก็เป็นเบเนดิกมาตูรินน่าจะหมดแล้วโอเคหมดแล้วเอาท่านใดดูอยู่อย่าลืมกดไลค์กันให้ด้วยนะครับผม นะท่านใดการ์ดยังไม่ออกรีบกดไลค์เลย จังหวะนี้แหละนี่มี Rip Off มา Rip Off die-cut นะ เหมือนไปเวมบี้นะครับ เอเจมิเชล กลัวหล่นนะมันเป็น die-cut นะครับ ดาริอุสการแลนด์นะครับผมกรุ๊ป die-cut โอ้โห ชัดขนาดนี้ครับผม Rip Off นะแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับ แอนแมน Rip Off insert เนาะ แล้วก็รัสเซลเวสต์บุ๊ก เฮ้ย อะไรอ่ะ แฟกน่าจะแฟกโจอีกใบครับดอนเต้ดิวิเชนโซแบรดลีย์บิล ร้านนะ เห็นคำนี้ไหม เห็นเด่นเด่นไหมเด่นเด่นไหม จะเป็นอะไรได้นอกจาก อุ้ยสตีเฟนเคอร์รีครับผมซูเปอร์โนวานะ cosmic insert นะครับ ตัวนี้เป็น 59/99 นะช่วงหลังผมได้เคอรี่บ่อยเนี่ย เออเคอรี่ run มารัวๆนะสตีเฟนเคอรี่ครับผม ซูเปอร์โนวา cosmic เขียติดไปเดสมอนเบดแล้วก็เป็นแบรนดอนอินแกรม2-2จบกล่อง 3 แล้ว ชาวเซตแรกนี่ใกล้หมดแล้วนะ ท่านใดลงไปแค่เซตแรกนี่เหลืออีกหนึ่งกล่องกับอีกสองซองนี้เท่านั้นนะครับ วิอะไรอะเซนเนาะ เซนนะครับ โอเคไทริสแม็กซี่ ไอเซียโทมัสเซนนะวิส้มอ่ะ วิแดงนะ หรือส้มเนี่ย ผมเริ่มดูไม่ค่อยออกแล้ว น่าจะแดง มี headband แดงแรปเตอร์เดา พูดถูกด้วยครับบรูซบราวน์โตโรโตแรปเตอร์เอาแรปเตอร์สอง run หนึ่งเซนนะ แต่เป็นบรูซบราวน์นะครับ เออแต่เป็นบรูซบราวน์ไม่ได้ run นะตัวนี้นะครับบรูซบราวน์ เดาถูกด้วยนะ แต่เป็น headband เป็นบรูซบราวน์นะครับ เจดาบมาอีกแล้วแฟกโจ แล้วก็ฟรานวักเนอร์ อู้สเตฟานคาโซเนี่ยเมื่อไหร่ run กับเขานะ กรุ๊ปครับผมนี่ไง Wizard โอ้โหอเล็กซานเดอร์ซากรุ๊ปนะมีนะมีนะ เริ่มแล้วนะ Wizard เริ่มมาแล้วนะครับกรุ๊ปเนาะ แซกราวีดแล้วก็เป็นเดวินวาเซลหมดแล้วกล่อง3
Wow!
เลยกล่องนี้ไม่มี Rose ใช่ไหมไม่มีครับรุ่นนี้ไม่มี Rose นะ ใช่ไหมนะ ไม่มีสิ <laughs> มีแวะนะคุณว่าไม่มี Kaboom แนวนอน อ๋อ เอาเหรอ นี่ผมเข้าใจผิดมาตลอดเลย <laughs> ผมนึกว่ามันออกได้ใน hobby หมดเลย เอ้า อ๋อ แนวนอนมันไปออก Blaster Mega เหรอครับ เนี่ยนะ ผมเพิ่งรู้เมื่อกี้เลยเนี่ย <laughs> เพิ่งรู้เลยเนี่ย เอ้า อ๋อ อเดม ไม่ทันแล้วอะ เซ็นแน่เลย ผมหลุดอะ โอ้โห ถามจริง Raptor ครับ โอ้โห ไม่แบ่งใครเลยนะ เบรกนี้นะสำหรับโตโรโต้แรปเตอร์ครับ เซนจาโคบี้วอลเตอร์ เอาอีก เอาอีก โอ้โห โอ้ไม่แบ่งใครเลยครับรอบนี้นะจะมาเมเร่นะครับผมโจเอ็นบีท โอ้ฮิตนี่ นะรัวมากแรปเตอร์ อีกแล้ว <laughs> เริ่มมานะ นะครับ ทีมอื่นๆเขาเข้าเมดแล้วนะฮิตเกินนะครับ ตอนนี้ใช้คำว่าเกินหน้าเกินตาได้เลย <laughs> โอ้โดนคาเมดแล้วแบบนี้2 run 2เซน เออเขามี4เซนนะ เอาไปครึ่งหนึ่ง จาโคบี้นี่คือ2 run 1เซน นะเราแรปเตอร์ได้เซนบรูซบราวน์มาอีกนะ มาจอร์แดนพู อีมิสซี่ แพ็กโจครับผมอู้ดีเวนเวดนะ legend นะครับสวยงามนะดีเวดนะครับ แซกราวีนนะครับ แล้วก็เป็นเดวินวาเซล คาคูสมา ปาคีออนเต้จอช รูปครับผมเป็นเทอร์เรนซ์แชนนอนจูเนียนะสำหรับทิมเบอร์วูฟ ซูเปอร์โนวาผมโยคิช แล้วก็มัคคาเนน มารัวจัดนะแรปเตอร์เซตแรก นะอิมานูเอลควิกลี่ โทปิครับ เฮ้ยพู ด็อกเตอร์เจเดี๋ยวนะพาเรียกว่าอะไรอ่ะนี้149อ๋อ Firework ก็ผมนะพลุนั่นเองนะ67/149นะ Sixer ได้เป็นด็อกเตอร์เจนะครับ นี่ Firework นะparallel ใหม่เพิ่งเจอนะครับ รอบนี้นะครับแต่ข้างหลังนะเป็นยานิสอาเทติคอมโปครับผมซูเปอร์โนวาแฟกโจ ยานิสครับผมแล้วก็เป็นเช Kaboom เนี่ยคือถ้ามาทีมไหนนะคือทั้งเซตไม่ต้องได้อะไรเลยก็ได้ครับ Kaboom อย่างเดียวยังไงก็เกินหลายเท่านะ <laughs> มันยังไงก็เกินหลายเท่าผมถึงบอกไงว่าราคาแยกกล่องกับยกเคสมันเลยฟ้ากับเหวเลยมันต่างกันเยอะมากนะเกือบ 20% 30% เลยอะเพราะว่าไอ้ Kaboom นี่แหละ กรุ๊ปครับผมดาริอุสการเลนนะเพราะ Kaboom นี่แหละนะราคามันเลยแบบพุ่งปรี๊ดนะไซออน แล้วก็เป็นเจเลนบราวน์ ไม่เคยเปิดได้เลยตอนอยู่คารอยัลเปิดไม่ไหวนะเคสละ20นะกล่องไม่ได้ถูกด้วยนะคารอยัลนะครับ เลยมารีโวนี้ได้ลุ้นหน่อยร็อบดิลลิงแฮม ไลท์นิ่ง เป็นอู้ไคเรียวิ่งครับผมยังสวย เข้ากับไคลี่มากนะ เข้ากับไครี่มากนะครับผม Lightning ครับเป็น101นะทับ175ครับ Dallas Maverick ไครี่อยากสวย สวยงาม
Nice.
แล้วก็เป็นโจนาธานคูมิงกา ดาริอุสกาแลน ชาลส์บาร์คเล่ครับผม กรูปนะเป็นเพียราซันครับผมแมมี่ฮีท อุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อุ้ยเหมือนจะมา run ด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวขออนุญาตวางไปข้างหลังก่อนนะ ไว้ตรงนี้ละ เจเลนบราวน์ครับผม เจเลนบราวน์ insert นี้รู้สึกจะ run นะเนี่ยเลขเนี้ย41/75นี่นี่อยู่นี่นี่41/75นะครับ เจเลนบราวน์เป็น Sunburst Sunburst ครับ insert ใหม่ปีนี้นะ insert ใหม่ปีนี้นะครับ
Hey, that's pretty good.
แล้วก็มาเป็นข้างหลังไปเมื่อกี้ที่วางไว้นะรัสเซลเวสต์บรูค CJ McCollum Firework ครับผมเป็นไทเลอร์โคเล็กซ์นะนิวยอร์กนิกนะ ไทเลอร์โคเล็กซ์นะครับผม99/149นะ99/149ไทเลอร์โคเล็กซ์ครับ นิวยอร์กนิก เป็นลีดเชฟพาร์ดครับผม insert นะ Revolution โอเค มีใบนี้ก่อนเดสมอนด์เบน แล้วก็ปิดด้วยแบรนดอนอินแกรมมา เรียบร้อยเซตแรกผ่านไปมาเดี๋ยว recap ให้ก่อน เดี๋ยวขออนุญาต recap ให้ชาวเซตแรกก่อนนะครับอ่ะสำหรับเซตแรกนะครับผมเดี๋ยวขอ recap ให้ก่อนหนึ่งรอบนะ recap ให้ก่อนหนึ่งรอบนะ มาโอเค วันนี้ก็ผมห่างๆนิดนึงอาจจะลำบากหน่อยนะเอเจจอห์นสันครับผมลายเส้นแม็กเคนมาเป็น Groove นะครับเคอรี่นี่ run นะแฮร์รี่เออร์วิง Lightning นะครับเท่มากๆนะ อึ๊บเดี๋ยวนะตัดดีเวมบี้ Lift Off run นะครับผมทับ75เนาะเจเลนบราวน์เมื่อกี้ก็ทับ75นะ Sunburst เนาะ ปึ๊บไทเลอร์โคเล็กซ์เป็น Firework ครับ เพียร์ซันเป็น Groove ดรเจ Firework นะเทอร์เรนแชนนอนนี่ Groove ไม่ run นะ มีซามาใบหนึ่งนะ Wizards นะครับผมเมจิกจอห์นสัน Cosmic อินทับ99 นะแอดแมนแฟกโจนะShowtime Showstopper Showstopper นะครับผม insert นี่ลายเซ็นเดนเวอร์ไปนะครับดิลอนโฮมส์เนาะนิโคลัสครักสตันนี่กับ Sunburst นี่ Groove นะครับนี่ยานิดก็มีแต่ใบนี้ไม่ได้ run นะครับใบนี้ไม่ได้ run นะ Cosmic ครับ99 นะแคมรอนทอมัสนะครับผมนี่ซูเปอร์โนวานะดีทรอยต์พิสตันนะครับ Cosmic เหมือนกันทับ99 นะครับผมจอห์นนี่เฟอร์ฟี่นี่เป็น Cosmic งานทับ99 นี่ตัวขี้โกงของเรา นะครับผม Lightning 2ใบนะครับ1ลายเซ็นนะครับผม Lightning นี่ทับ 175 นะ เป็น 9 กับ 78 นะครับ 9 กับ 78 นะ นี่เลยนะครับผมแล้วก็มีเป็นลายเซ็นบรูซบราวน์มาด้วยกับแรปเตอร์ในเซตแรกนะครับผม โอ้โห ชื่นใจ นะ นี่เซตเดียวเนี่ย เออ